ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหน็บแนม เมื่อได้ยินว่าคุณหนูสี่อยากพบเซียวมาหมาก็หัวใจกระตุกวูบขึ้นมาไม่กล้าพูดอะไรตอบแล้วเดินตามอาหมานไปที่เรือนไหถังอย่างเชื่อฟัง คุณหนูเซียวมาหมามาแล้วเจ้ากะ พอได้ยินอาหมานรายงานเจียงซื่อก็วางแก้วชาในมือลงให้นางเข้ามา เซียวมาหมาก้มหน้าเดินเข้ามาอย่างเจียมตัวแล้วย่อตัวเคารพเจียงซื่อคุณหนูสี่บ่าวมาแล้วเจ้าค่ะ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆอยู่ครู่หนึ่ง เซียวมาหมารู้สึกกังวลอยู่ในใจทว่ายังคงรักษาท่วงท่าการเคารพไว้ไม่ขยับเขยื้อน ไม่นานน้ำเสียงอ่อนโยนแต่ในขณะเดียวกันก็เยือกเย็นดังขึ้นไม่จำเป็นต้องพิธีรีตอง เซียวมาหมาถอนหายใจอย่างโล่งงอกพลางลุกขึ้นยืน เซียวมาหมา เจ้ากะไม่ทราบว่าคุณหนูสี่มีอะไรจะรับสั่งบ่าวหรือเจ้ากะ เจียงซื่อมองเซียวมาหมาได้แต่รู้สึกน่าขัน ในอดีตท่าทางอ่อนน้อมถ่อมตนเช่นนี้เคยปรากฏออกมาจากมาม่าคนสนิทของเอ้อไทไทเมื่อไรกันมิน่าหลักใครๆถึงล้วนอยากขึ้นไปอยู่ที่สูง มองสำรวจอยู่พักหนึ่งเจียงซื่อก็เอ่ยพูดออกไปอย่างตรงไปตรงมาเซียวมาม่าข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะวางแผนอะไรอยู่เพียงแต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนเจ้า อย่าได้ยื่นมือเข้ามายุ่งในเรือนใหญ่ เซียวมาม่าตกใจขวัญกระเจิงมองไปที่เจียงซื่ออย่างตะลึงงัน ใบหน้าของหญิงสาวไม่แสดงความรู้สึกออกมามากนักมีเพียงแค่ดวงตาสีนิลคู่นั้นจ้องมองจนเย็นเยือกเข้ากระดูก เซียวมาหมาตัวสั่นเทา คุณหนูสี่บ่าว เจียงซื่อเอ่ยตัดคำพูดเซียวมาหมาอย่างเย็นชาเจ้าไม่พอใจกับการตายของหงเย่ เซียวมาหมาจ้องเจียงซื่อราวกับเห็นผีความรู้สึกในใจกระเพื่อมขึ้นมา คุณหนูสี่รู้ได้อย่างไร พวกเจ้านายในจวนต่างไม่มีผู้ใดรู้ว่านางรู้ความจริงของเหตุการณ์ตายของลูกสาวมานานแล้ว นางปิดบังไว้อย่างดีเมื่ออยู่ต่อหน้าเซียวซื่อจึงได้รับความเชื่อใจจากเซียวซื่ออีกครั้งและถึงได้คอยผสมโรงจนคุณหนูสองเดินมาถึงทางตันเช่นนั้นเหตุใดคุณหนูสี่ที่อยู่ตั้งไกลในเรือนไหถังถึงรู้ความคิดของนางได้ เซียวมาหมาได้แต่รู้สึกว่าสตรีอันงดงามตรงหน้าทั้งลึกลับและน่ากลัวทำให้ผู้คนหวาดกลัว เจียงซื่อเอนตัวพิงกับพนักเก้าอี้ยิ้มเหมือนไม่ยิ้มแล้วพูดออกมาเซียวมาหมาไม่จำเป็นต้องประหลาดใจไปว่าทำไมข้าถึงรู้ความคิดของเจ้า ก็เหมือนกับที่ข้าไม่ประหลาดใจว่าเหตุใดเจียงเชี่ยนถึงได้ทำร้ายข้าอย่างไร้สติเจ้าจำไว้แค่ว่า เรือนใหญ่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าควรจะยื่นมือเข้ามายุ่งหากไม่ทำตามที่ข้าพูดเช่นนั้นข้าจะถอดเขี้ยวเล็บของเจ้าออกซะเข้าใจใช่หรือไม่ เซียวมาหมาเซถอยหลังสีหน้าย่ำแย่ลงไปอีกในใจได้แต่กูร้องตะโกนออกมาคุณหนูสี่รู้เรื่องที่นางเป็นคนเสี้ยมคุณหนูรองคุณหนูสี่รู้เรื่องหมดทุกอย่าง คุณหนูสี่รู้ได้อย่างไรกัน สุดท้ายนางก็ไม่ได้เอ่ยปากถามอะไรออกไปแล้วคุกเข่าลงเอาหัวแนบพื้นคุณหนูสี่วางใจได้เลยเจ้ากะบ่าวเป็นคนรักษาสัญญา เจียงซื่อยิ้มออกมาเช่นนั้นก็ดี เซียวมาหมากลับไปได้แล้ว คนเลวย่อมได้รับผลกรรมที่ตนเองก่อไว้ นางจะรอดูว่าเซียวมาหมาจะจัดการเอ้อไท่ไท่อย่างไร เซียวมาหมาตะเกียกตะกายลุกขึ้นแทบจะหนีเตลิดออกไป จวนตงผิงปัวครึกครื้นดูมีชีวิตชีวาทว่าบรรยากาศในวังกลับเคร่งเครียดเป็นอย่างมาก ไทเฮาทรงพระประชวรมาหลายวันแล้ว จิงหมิงฮ่องเต้ลงจากพระราชบัลลังก์แล้วรีบเข้าไปเยี่ยมไทเฮาที่พระตำหนักฉือหนิง บรรยากาศภายในพระตำหนักฉือหนิงบวนๆไปด้วยกลิ่นยาจิงหมิงฮ่องเต้สูดลมหายใจเบาๆรู้สึกกังวลเล็กน้อย ไทเฮาคล้ายกับกำลังโกรธ มีเรื่องมากมายที่ฝ่าบาทต้องทำเหตุใดถึงได้มาเยี่ยมอีก ไทเฮาเอนกายพักผ่อนอยู่บนเตียงเมื่อเห็นจิงหมิงฮ่องเต้เข้ามาจึงรีบลุกขึ้น จิงหมิงฮ่องเต้รีบเดินไปประคองไทเฮาเสด็จแม่นอนลงเถิดวันนี้พระอาการดีขึ้นหรือไม่พะยะค่ะ ไทเฮายังคงดึงดันลุกขึ้นมานั่งตัวตรงพร้อมกับรอยยิ้มเดิมข้าก็ไม่เป็นอะไรหรอก ฝ่าบาทอย่าได้ทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมไป จิงหมิงฮ่องเต้รีบเอ่ยขึ้นไม่เป็นไรก็ดี ช่วงนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวไทเฮาต้องรักษาสุขภาพให้ดีลูกถึงจะได้สบายใจ ไทเฮาชราภาพมากแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจรับไว้ไม่ไหว พอคิดถึงตรงนี้จิงหมิงฮ่องเต้ก็รู้สึกกลุ้มใจมาก ผู้ใดเป็นคนคาบข่าวเรื่องการเลือกพระชายาให้องค์ชายมาพูดให้ไทเฮาได้ยินกันอย่าให้รู้นะว่าเป็นใครเขาจะจับคนผู้นั้นมาถลกหนังแน่นอน เมื่อเห็นความเป็นห่วงเป็นยันใยสายตาจิงหมิงฮ่องเต้ในที่สุดไทเฮาก็เอ่ยปากพูดเรื่องที่คับข้องใจฝ่าบาทการเลือกพระชายาให้องค์ชายเรื่องใหญ่ขนาดนี้เหตุใดถึงได้รีบร้อนตัดสินใจนัก จิงหมิงฮ่องเต้ลูบจมูกพูดขึ้นอย่างไม่รู้สึกผิดรีบร้อนงั้นหรือลูกคิดไตร่ตรองอยู่ทั้งคืนแน่ ไทเฮาอยากจะกลอกตาใส่แต่ด้วยอายุที่มากแล้วจึงขี้เกียจขยับแล้วเอ่ยพูดหน้าตาเคร่งขรึม ไตร่ตรองอยู่ทั้งคืนแล้วตัดสินใจเลือกคุณหนูจากจวนตงผิงปัวให้เจ้าเจ็ดงั้นหรือข้าได้ยินมาว่าคุณหนูท่านนั้นเคยถูกยกเลิกการมั่น ตำแหน่งนั้นมันควรจะเป็นของลูกสาวซูเคอร์ต่างหาก สตรีที่หน้าตาสวยสดงดงามจนถึงบัดนี้ไทเฮายังคงจำได้ไม่ลืม เสด็จแม่รู้แม้กระทั่งว่าภรรยาของเจ้าเจ็ดเคยถูกยกเลิกการมั่นงั้นหรือเสด็จแม่ฉลาดยิ่งนัก ข้าอายุปูนนี้แล้วอย่าได้มาพูดเล่นเช่นนี้กับแม่เลยไทเฮาชำเลืองมองจิงหมิงฮ่องเต้ตรัสออกไปด้วยน้ำเสียงไม่พอใจสตรีบนโลกนี้มีมากนัก ไม่ว่าอย่างไรก็มิควรที่จะเลือกหญิงสาวที่มนทินขึ้นมาเป็นพระชายาอ๋อง เสด็จแม่ทรงวางพระทัยเถิดวันนั้นลูกเห็นพระชายาของเจ้าเจ็ดแล้วเป็นสตรีที่หน้าตาสวยเพียบพร้อมมีมารยาทนัก อืมเย็นชาทนงตัววาจาไม่มากความตรัสว่าหน้าตาสวยเพียบพร้อมมีมารยาทก็น่าจะได้อยู่ ไทเฮาขมวดคิ้วแน่นยิ่งขึ้นคำก็พระชายาเจ้าเจ็ดสองคำก็พระชายาเจ้าเจ็ด นางยังไม่ได้เข้าวังเลยฝ่าบาทตรัสว่าพระชายาเจ้าเจ็ดเช่นนี้เหมาะสมแล้วหรือ จิงหมิงฮ่องเต้ทุ่มสุดตัวโดยไม่สนใจอะไรแล้วลูกประทานการสมรสออกไปแล้ว ครานี้พวกเขามิอาจยกเลิกการมั่นได้ ไทเฮาแทบจะสำลักตายอยู่แล้ว เมื่อได้ยินน้ำเสียงการพูดของฝ่าบาทยังคงรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบทางด้านความรู้สึก เอาล่ะข้าเหนื่อยแล้วฝ่าบาทกลับไปเถอะ จิงหมิงฮ่องเต้รู้สึกว่าเหล่าไท่ไท่น่าจะเข้าใจได้คร่าวๆจึงยิ้มเอ่ยขึ้นเช่นนั้นเสด็จแม่พักผ่อนเถิดลูกขอตัวกลับก่อนวันพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมใหม่ ไม่ต้องหรอกไทเฮาหลับตาลงทุกข์ใจยิ่งกว่าเดิม จิงหมิงฮ่องเต้จึงพูดเกลี้ยกล่อมออกไปอีกครั้งเสด็จแม่อย่าได้กังวลเรื่องพวกลูกๆหลานๆไปเลยหลานก็ต้องมีความสุขของตัวเอง จะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวพวกเขาหากไม่รู้จักคิดแม้จะแต่งงานกับเทพธิดามันก็คงวุ่นวายเช่นเดิม พอพูดถึงตรงนี้จิงหมิงฮ่องเต้ก็รู้สึกหงุดหงิดองค์รัชทายาทขึ้นมา เจ้าคนที่ไม่มีความพยายามผู้นั้นถึงแม้เต๋อหลงเหยียนชายาเอกจะไม่ได้เยี่ยมยอดที่สุดทว่าทักษะด้านอื่นๆนั้นถือว่าไม่เลวเลย แล้วเหตุใดนางถึงถูกทอดทิ้งอย่างเย็นชาทุกวัน ในครอบครัวธรรมดาสามัญการรักและทนุถนอมนุแต่ละทิ้งภรรยาเอกนั้นอาจก่อให้เกิดความวุ่นวายในครอบครัวได้แต่หากเป็นพระราชวังโดยเฉพาะองค์รัชทายาท ไม่แน่มันอาจนำหายนะมาสู่บ้านเมืองได้ เมื่อเดินออกไปจากพระตำหนักชือหนิงจิงหมิงฮ่องเต้ก็ตรัสเรียกองค์รัชทายาทมาอบรมสั่งสอนด้วยความดุดันอยู่ครู่หนึ่ง องค์รัชทายาทได้แต่งงวย เขาทำอะไรผิดหรือ เสด็จพ่อเข้มงวดเกินไปหน่อยหรือไม่เพียงแค่เขาไม่สนใจพระชายาเอกถึงกับต้องเรียกมาอบรมสั่งสอนเลยหรือ พอกลับถึงที่ประทับองค์รัชทายาทคว่ำโต้ด้วยความพิโรธ เขาได้ยินมาหมดแล้วว่าภรรยาของเจ้าเจ็ดหน้าตาสวยเสียยิ่งกว่าเทพธิดาตอนแรกหากเลือกพระชายาเอกให้เขาได้เช่นนี้เขาก็คงไม่หงุดหงิดถึงเพียงนี้หรอก เห็นได้ชัดว่าเสด็จพ่อไม่เอาใจใส่เขาแล้วเอาแต่จ้องจะจับผิดเขาแทน องค์รัชทายาทยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมจู่ๆก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเสด็จแม่ไปนานขนาดนี้เสด็จพ่อคงไม่เชื่อฟังคำเป่าหูของพวกพระสนมชั่วร้ายพวกนั้นจนคิดอยากจะถอดเขาออกจากตำแหน่งองค์รัชทายาทหอนอกใช่หรือไม่ณห้องทรงพระอักษรพานไหพูดเกลี้ยกล่อมอย่างระมัดระวังฝ่าบาทอย่าได้ทรงกริ้วไปเลยพะยะค่ะ ภายหน้าไทจือจะเข้าใจความเอาใจใส่ของพระองค์ได้อย่างแน่นอน ภายหน้าจะเข้าใจได้งั้นหรือ ข้าว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งอะไร เห็นท่าทีขององค์รัชทายาทเช่นนี้ในอนาคตเขาจะวางใจฝากบ้านเมืองไว้กับเจ้าบ้านนี้ได้อย่างไร ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบหกขบวนจอหงวน ช่วงฤดูใบไม้ผลิรัชศกจิงหมิงปีที่สิบเก้าฝนตกชุกการสอบชิงตำแหน่งขุนนางภูมิภูกที่มุมบนมหาชนรอคอยได้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายในฤดูใบไม้ผลิ กว่าการสอบทั้งสามสนามจะสิ้นสุดลงเวลาก็ล่วงเลยไปเกือบสองเดือนแล้วยามใดที่ดอกซิ่งพลีบานแผ่นป้ายประกาศก็จะถูกติดไว้ที่ด้านหน้าก้งย่วนสถานที่จัดสอบขุนนางณวันที่ติดประกาศบริเวณด้านหน้าก้งย่วนมีผู้คนมากมายอัดแน่นเบียดเสียดกันเข้ามาดูรายชื่อผู้คนพบว่าผู้ที่สอบได้อันดับหนึ่งก็คือเจินเหิงเจียวหยวนหลางผู้ที่สอบได้เป็นอันดับหนึ่งในการสอบชิงขุนนางระดับมณฑล ไม่สิเวลานี้ต้องเรียกว่าหุยหยวนหลาง ทันใดนั้นเองราวกับมีคลื่นลูกใหญ่โหมซัดเข้ามา คุณชายเจินผู้นี้ได้ตำแหน่งเจหยวนหลางก่อนจากนั้นก็เป็นหุยหยวนหลางหากถึงการสอบจองหวนรอบสุดท้ายที่ฮ่องเต้เป็นผู้ทดสอบด้วยพระองค์เองแล้วได้รับตำแหน่งจองหวนอีก นี่จะเป็นการสอบได้ตำแหน่งขุนนางสามขั้นติดต่อกันเลยเชียวนะ การสอบผ่านทั้งสามขั้นเป็นเรื่องยากมากที่จะมีผู้ที่ทำได้ยิ่งไปกว่านั้นคุณชายเจินยังอายุน้อย ตลอดทั้งเดือนสองชาวเมืองทุกคนต่างจับจ้องเรื่องนี้ด้วยความตื่นเต้นได้แต่รอคอยผู้มีปัญญาที่สอบชิงตำแหน่งขุนนางได้อันดับหนึ่งสามขั้นติดต่อกันปรากฏตัวเกิดขึ้น การได้เกิดมามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับอัจฉริยะฟ้าประทานนับเป็นเกียรติภูมิของทุกๆคนเลยก็ว่าได้ วันสอบจองหวนรอบสุดท้ายจิงหมิงฮ่องเต้ได้แต่พึมพำไปมาในใจหากข้าไม่ทำตามความเห็นของประชาชนจะถูกนินทาหลับหลับหรือไม่ ช่างเถอะลูกชายของเจ้าเจินซื่อเฉิงนั่นมีความสามารถจริงๆแถมยังดูท่าทางน่าเชื่อถือการใช้ชีวิตในฐานะฮ่องเต้ที่ผ่านอะไรมามากมายหากมีผู้มีปัญญาที่สอบชิงตำแหน่งขุนนางได้สามระดับติดต่อกันปรากฏตัวขึ้นแล้วถูกบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์เหตุใดถึงจะไม่เป็นเรื่องที่น่ายินดีล่ะ เพียงจิงหมิงฮ่องเต้ลงลายนามพระหัตถ์ตำแหน่งจอหงวนหลางท่านใหม่ก็ได้ตกเป็นของเจินเหิง ทันทีที่ราชสำนักประกาศรายชื่อคนจำนวนมากต่างกู่ร้องตะโกนทรงพระเจริญ พลางวิ่งกระโดดโลดเต้น ต้าโจวได้ถือกำเนิดอัจฉริยะที่สอบขุนนางได้อันดับหนึ่งติดต่อกันสามระดับออกมาหนึ่งท่านตั้งแต่ก่อตั้งบ้านเมืองมามีเพียงผู้เดียวเท่านั้นนี่มันหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าชะตากรรมของบ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองเลื่องลือไปด้วยผู้มีปัญญาถึงได้มีนิมิตหมายมงคลลงมายังผืนแผ่นดินนี้ส่วนพวกชนเผ่าทางเหนือที่ยังไม่เริ่มมีวิวัฒนาการและซีเหลียงที่มักจะคิดเปรียบเทียบกับต้าโจวนั้นก็รอไปก่อนเถอะ ในวันเดินขบวนแห่จองหวนบ้านเรือนทั่วทั้งเมืองหลวงว่างเปล่าผู้คนมากมายยืนเบียดเสียดกันแน่นขนาดอยู่ตามข้างทาง เจียงซื่อก็เป็นหนึ่งในนั้น คุณหนูคนเยอะมากเลยเจ้ากะอาหมานออกแรงดันคนที่เบียดเข้ามาปกป้องคุณหนูเพื่อเดินไปที่โรงน้ำชา หลงต้านรีบเข้ามาต้อนรับคุณหนูมาแล้วหรือเจ้านายของพวกเรารออยู่ชั้นบนขอรับ เจียงซื่อพยักหน้ารับเบาๆแล้วเดินตามหลงต้านขึ้นไปชั้นบน เมื่อเห็นเจียงซื่ออวินจินก็ดีใจออกมาไม่ได้พลางดึงนางลงมานั่งข้างๆเทน้ำชาใส่ถ้วยชาแล้วส่งให้นาง เจียงซื่อประคองถ้วยน้ำชาไว้แล้วเอ่ยถามออกไปเหตุใดถึงนัดข้าออกมาเวลานี้ล่ะ อวิจินชี้ออกไปที่นอกหน้าต่างเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ ข้าคิดว่าเจ้าจะต้องอยากรู้อยากเห็นเป็นแน่ เจียงซื่ออมยิ้ม หากอวิชีรู้เรื่องนางกับคุณชายตระกูลเจินเกรงว่าคงไม่อยากเติมเต็มความอยากรู้อยากเห็นของนางหรอก พอเห็นว่าเจียงซื่อไม่เอ่ยวาจาใดออกมาอวิจินจึงยอมรับออกไปตรงๆก็ได้ข้าอยากเจอเจ้าก็เลยหาเหตุผลดีๆมาอ้างเพียงเท่านั้น เจียงซื่อยิ้มร่าการมาชมขบวนจอหงวนเป็นเหตุผลที่ดีแล้วหรือ อวิจินเอนกายไปข้างหลังยิ้มตาหยีพลางเอ่ยขึ้นแน่นอน เจ้าก็เห็นว่าคนทั้งเมืองต่างออกมาสนุกครึกครื้นกัน เช่นนั้นพวกเราถือโอกาสมาเจอกันหน่อยจะเป็นอะไรไป จะว่าไปในราชวงศ์มีข้อห้ามเยอะแยะมากมายหากเป็นคู่มั่นสามัญชนคนธรรมดาหลักก็การเที่ยวเล่นด้วยกันนั้นไม่นับว่าเป็นอะไรเลย เขาอยากจะนัดเจียงซื่อออกมาเจอตั้งนานแล้วทว่าจังสือหนึ่งของจวนอ๋องจับตาดูอย่างเข้มงวดซะยิ่งกว่าเอ้อหนิวเสียอีกน่ารำคาญเสียจริง เห็นเขาเป็นคนเหลวไหลหรือไง เจียงซื่อเอามือเท้าคางมองออกไปข้างนอกดูครึกครื้นมากจริงๆอย่างไรก็เป็นถึงอัจฉริยะผู้สามารถสอบขุนนางสามระดับได้อันหนึ่งติดต่อกันไม่แปลกที่ผู้คนจะตื่นเต้นขนาดนี้ อวิจินยื่นมือออกไปประคองใบหน้าเจียงซื่อกลับมาพอแล้ว เห็นแค่ผู้คนเบียดเสียดกันแน่นขนาดก็พอแล้วจองหวนหลางไม่มีอะไรน่าดูหรอกมีจมูกมีตาเหมือนกันไม่ได้มีหางงอกออกมาสักหน่อย เจียงซื่อตั้งใจแกล้งเขาใครว่าไม่มีอะไรให้ดูกัน ภายในเวลาสั้นๆสามปี มีให้เห็นน้อยมากนักว่าจะมีจองหวนหลางออกมาหนึ่งคน แต่นี่เป็นถึงผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดที่สอบได้อันดับหนึ่งติดต่อกันในการสอบขุนนางเชียวนะ ไม่มีอะไรน่าดูหรอก ดูไปก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราเวลานี้ควรจะดูข้ามากกว่าอวิจินรู้สึกหึงหวงอยู่ในใจเมื่อเห็นเจียงซื่อเทิดทูนจอหงวนคนใหม่ แค่ได้เล่าเรียนตำรานั้นมันน่าสรรเสริญมากเลยหรือแม้ในตำราจะมีความรู้ดั่งหยกมันก็ไม่น่าดูมากเท่ากับเจียงซื่อของเขาหรอก เมื่อคิดเช่นนี้อวิจินก็รู้สึกสบายใจ ชาติภพนี้เขาไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากการได้กอดอาซื่อนอนทุกวันได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเห็นอาซื่อเท่านี้ก็พอใจมากแล้ว ท่านอ๋องต่างหากที่ไม่มีอะไรน่าดูเจียงซื่อยิ้มโย่โมโหเขา ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดมันเป็นเพียงแค่คำพูดหยอกเล่นกันชัดๆไม่นึกเลยว่าจะคุยกันได้ออกรสออกชาติจนความสุขเอ่อล้นขึ้นมาในใจอย่างพูดไม่ออกบอกไม่ถูกขนาดนี้ อวิจินทำหน้าตะลึง ห้ามเรียกข้าว่าท่านอ๋อง เช่นนั้นเรียกว่าอะไรดี อวิจินขยับเข้ามาใกล้ผู้เสนอออกไปอย่างไม่อายปากเรียกว่าพี่เจ็ดให้ข้าฟังสิ พี่เจ็ดงั้นหรือ มองใบหน้าอันหล่อเหลาที่ยื่นเข้ามาใกล้เต็มไปด้วยความลำพองใจและการรอคอยเจียงซื่อกลอกตาใส่อย่างไม่แยแส แม้ว่าชาติภพที่แล้วจะเป็นสามีภรรยากันทว่าเขาก็ไม่เอ่ยปากขออย่างไร้ยางอายเช่นนี้ อืมตอนนั้นเขาอายุมากกว่าตอนนี้กี่ปีกันแน่นะถึงได้ควบคุมความไร้ยางอายของตัวเองได้ ไม่ได้ อวิจินผิดหวังเล็กน้อยและไม่พอใจด้วยอย่างไรก็ตามห้ามเรียกท่านอ๋อง เจ้าเรียกข้าว่าท่านอ๋องผู้อื่นก็เรียกข้าว่าท่านอ๋อง แล้วมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรเล่า เจียงซื่อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งยิ้มร่าแล้วพูดออกไปเช่นนั้นข้าเรียกว่าเจ้าว่าอาจินดีหรือไม่ อาจินงั้นหรืออวิจินพูดพึมพำมันเป็นคำเรียกที่ธรรมดาแท้ๆแต่เมื่อออกมาจากปากหญิงสาวที่เขารักกลับไพเราะเป็นพิเศษ อาซื่อกับอาจินช่างเหมาะสมกันเสียจริง อวิจินพยักหน้าดี เจียงซื่อยิ้มพร้อมกับเอ่ยเรียกอาจิน หืม รู้สึกเหมือนจะต้องเรียกเจ้าว่าอาจินไปทั้งชีวิตซะแล้วณช่วงเวลาอันสั้น หากทิ้งความเจ็บปวดทุกทรมานที่เกิดขึ้นในใจเพราะสตรีศักดิ์สิทธิ์อาซังที่จริงชาติภพที่แล้วก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของนางช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ อวิจินดึงเจียงซื่อเข้ามาไว้ในอ้อมกอดพูดอย่างภาคภูมิใจก็ต้องเรียกไปทั้งชีวิตอยู่แล้ว จู่ๆเสียงดังเจี๊ยวจ้าวก็ทำลายบรรยากาศอันสวยงามของทั้งคู่ลง จองหวนหลังมาแล้วจองหวนหลังมาแล้ว จองหวนหลังผู้เป็นอัจฉริยภาพ อวิจินชำเลืองมองด้านนอกแวบหนึ่งด้วยสีหน้าบึ้งตึงเห็นเพียงแค่ฝูงชนกำลังกรูกันออกไปข้างหน้าราวกับถนนจะพัง เสียงกลองและเสียงประทัดเฉลิมฉลองดังลั่นผู้สอบขุนนางได้อันดับหนึ่งทั้งสามระดับสวมเสื้อคลุมสีแดงถือดอกไม้พร้อมกับขี่ม้ารูปงามเดินย่างเข้ามาชามาช้าผู้ที่อยู่หน้าสุดก็คือเจินเหิงจองหวนหลางของต้าโจว เมื่อเห็นเจินเหิงยังหนุ่มยังแน่นสตรีจำนวนมากก็กรีดร้องออกมา จากนั้นก็ตามมาด้วยถุงหอมผ้าเช็ดหน้าดอกไม้ที่ถูกโยนออกไปอย่างบ้าคลั่ง ชายชรามาดนิ่งผู้หนึ่งตะเบงเสียงลั่นห้ามโยนผลไม้ห้ามโยนผลไม้เด็ดขาด หากทำให้นิมิตมงคลของพวกเราบาดเจ็บจะแย่เอา นิมิตมงคล เจินเหิงที่ขี่ม้าตัวสูงใหญ่แทบจะล้มลงมา เขากลายเป็นนิมิตมงคลไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ความรู้เป็นอันดับหนึ่งวิทยายุทธไม่เป็นรองผู้ใดเช่นนั้นจึงทุ่มเทสุดกำลังเข้าร่วมสอบชิงตำแหน่งขุนนางนี่ไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจในฐานะที่เขาเป็นผู้ที่เล่าเรียนหนังสือมันเป็นการสารภาพความรู้สึกครั้งแรกที่ไม่สามารถเอ่ยปากพูดออกมาได้ด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามเขาได้ทำดีที่สุดเพื่อให้นางเห็น ท่ามกลางผู้คนมากมายนางกำลังดูเขาอยู่หรือไม่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในฐานะคนธรรมดาที่มาร่วมครื้นเครงก็ตามบางทีอาจเป็นเจตจำนงของสวรรค์เจินเหิงจับผลัดจับผลูชำเลืองมองไปที่โรงน้ำชาพลางตกใจขึ้นมาทันที ม้ารูปงามเดินอย่างเชื่องช้าตาม ผู้คนสองข้างทางพบว่าจองหวนหลังลดความเร็วลงเสียงอื้ออึงดังยิ่งกว่าเดิมโดยเฉพาะผู้คนอายุน้อยที่เบียดกันมาข้างหน้าราวกับคนบ้า จองหวนหลางจองหวนหลางผู้คนตะโกนเรียงราวกับเสียสติไปแล้ว จู่ๆก็มีสตรีนางหนึ่งถูกเบียดออกมาขวางทางผู้คุ้มกันกองขบวนชูหอกขึ้นแล้วแทงออกไป หนึ่งจังสื่อ เจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งจากทางวังให้ดูแลความเรียบร้อยของจวนอ๋อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ